มาชมกัน New Lancer สเปคไต้หวัน หรูหราแบบจัดเต็มในชื่อ Global Lancer งานออกแบบภายนอกอ้างอิงจาก Lancer Cedia Minor Change ที่ถอดคำว่า Cedia ออกไป แต่ได้กระจังหน้าสุดพรีเมียม พร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเลนส์โต และไฟท้ายเป็นแบบ 2 ก้อน ดีไซน์หรูหราหมาเห่ามาก ภายในจัดเต็มความพรีเมียม พร้อมกับระบบนำทาง Navigator Air Auto แบบครบชุด ควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้ เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้า ช่วงล่างปรับความแข็งอ่อนได้เพียงแค่ปุ่มเดียว ที่พักแขนดีไซน์ไป พนักพิงศีรษะแยกจากตัวเบาะ และม่านบังแดดด้านหลังปรับมือ ส่วน moonroof หลังคา ยังไงก็ต้องมี แต่ถ้าเกิดใครชอบความสปอร์ต ก็จะมาพร้อมกับรุ่น Spirit ที่มีความดุดันเพิ่มขึ้นมาหน่อย และ Village IO ที่จะมาพร้อมกับความสปอร์ตแบบขั้นสุด ซึ่งทั้งสองรุ่นจะมีขุมพลังดังต่อไปนี้ แน่นอนว่าตัวรถจะขายไปเรื่อยๆ ไปจนถึงปี 2007 ก็ได้ออกโฉมใหม่และขายในชื่อ Lancer Fortis ซึ่งดีไซน์ก็ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราอยู่ รายละเอียดเพิ่มเติม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันในภายหลังครับ